โอเค ท่านผู้ชม ตอนนี้ปลาก็ยังไม่ออกครับยิงไปสองทีแล้ว ยิงไม่โดน จะได้เลย มากินทอดฟักทองด้วยกัน ข้าวไม่กินข้าวเลยเนี่ย ลมแรงมากท่านผู้ชม เดี๋ยวผมดูน้ำ น่าจะเป็นไอช่อนท่านผู้ชม ไอ้นินไอ้นินใหญ่ ไม่ใช่ช่อน กำลังโผล่หัวขึ้นน้ำแล้ว เมื่อกี้นี่ลืมเปิดห้ามไกลท่านผู้ชม กำลังขึ้นกำลังขึ้น อยู่ลึกมากเลยมันไม่ยอมโผล่หัวเลย ผมไม่ คาดคะเนไม่ได้ครับจะยิงกว่ามันไม่โดน ดูสิลมแรงมากเลยครับ จะโดนอะไร ไม่ยอมขึ้นสักตัวเลย ผมต้องรอจังหวะ ใจเย็นท่านผู้ชม ขึ้นไปฝั่งนู้นแล้วนะ ฝั่งนี้ก็ขึ้นแต่มันตื้นเกิน แต่มันลึกเกินตัวนี้ดีกว่า ยังไงวะเนี่ย แดดก็ไม่แดด คาดคะเนยาก เออถ้าขึ้นขึ้นหน่อยนี่เล็งเห็นหลังนี่โอเคอยู่ นี่หลังก็ยังไม่ขึ้นเลย ชอบอยู่ลึกนัก โดนท่านผู้ชม ติด ติดไม้ครับ น่าจะหลุดอยู่ ผมต้องเผื่อ ถ้าไม่เผื่อแล้วก็ไม่โดนอ่ะ ไม่ได้อ่ะ นี่ เจ๋วๆเลยครับท่านผู้ชม เออโอเค เนี่ยครับ เดี๋ยว ผมต้องเผื่อ ถ้าไม่เผื่อไม่โดนอ่ะ อยู่ลึกมากเลยครับ กว่าจะขึ้นได้ครับท่านผู้ชม โอเคครับ ได้หนึ่งแต้มแล้วครับ แรงมาก ว่า ใกล้มองข้ามอีก กล้อง ดี ไอ ผม เปล่า โดนมากๆลมแรงเกิน ท่านผู้ชม ไม่โดน เบาชิบ พลาดอีกแล้ว พลาดไปห้าได้หนึ่งครับ ลมมันแรง โอเคท่านผู้ชม โปรดติดตามต่อไป ลึกมากท่านผู้ชม เพิ่มแสงดอทอีกมองไม่เห็น เปิดดอทแดงจะได้เห็นชัดๆเห็นหลังดำๆอยู่ท่านผู้ชมแต่ไม่กล้ายิงมันอยู่ลึกเกิน รอมันขึ้นก่อน เริ่มขึ้นมาแล้ว พักหนึ่ง ผมมาค่ำเกินถ้าผมมาตอนเช้านี่โอเคเลย ถ้าไม่ได้ไปธุระ วิ่งไปธุระอีก แล้วไปรับรองแพทย์ที่ขนส่งระยอง กลับมาก็ บ่ายหนึ่งเตรียมของมาถึงนี่ก็บ่ายสอง พอ เตรียมอุปกรณ์เสร็จสรรพเรียบร้อยบ่ายสามโมงแล้วท่านผู้ชม มีเวลาต้องมาเช้าๆครับผม จะได้ต่อเนื่อง ไม่ยอมขึ้นเลย เห็นหลังดำๆอยู่ ก็ไม่เห็นแล้ว ไม่มี พอเปิดกล้องมันก็มุดลงไปแล้วไม่ทันแล้ว ไม่รู้โดนหรือเปล่านะมันไม่ขวางอ่ะยิงปักลงอ่ะ ไม่โดน โอ้ วันนี้คงจะเหี่ยวแล้วนะท่านผู้ชม โอเคท่านผู้ชม นี่ก็ เวลา ห้าโมงครึ่งแล้วครับ ผมก็จะได้กลับบ้านแล้วครับผม วันนี้ ได้ปลา แต้มเดียว ยิงไปห้าทีพลาดครับ คลื่นแรงมากท่านผู้ชม แล้วก็คน หนุ่มสองคนเขามาเล่นน้ำก่อนผมมาอีกน้ำตรงนี้ขุ่นหมดเลย ปลามันก็เลยตื่นปลาไม่ออกด้วย ถ้าเขาไม่มากวนน้ำอ่ะผมก็น่าจะได้ปลาอยู่ครับวันนี้ ไม่เป็นไรครับ พรุ่งนี้พรุ่งนี้เช้าเจอกันใหม่ครับพรุ่งนี้เช้าผมจะมาเช้าๆเลย เต็มที่ไปเลยพรุ่งนี้ผมจะเอา ถังใส่ปลามาด้วยถังโฟมซื้อน้ำแข็งมาด้วย แช่ปลาทั้งวันเลย ผมจะมาเช้าๆเลยพรุ่งนี้ โอเคท่านผู้ชม ยังไงก็ ขอฝากกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ ถ้าใครชอบใจรัก อาชีพหาปลา นั่งยิงปลา ก็เข้ามาติดตามแล้วก็กดไลค์ กดสับตะไคร้ผมด้วย กดกระดิ่ง โอเคท่านผู้ชม ผมก็จะได้ ลาท่านผู้ชมไว้เพียงแค่นี้ นี่ปลาผมก็ได้ตัวเดียวเอง ได้ปลาตัวเดียวครับท่านผู้ชม ดีกว่าไม่ได้อะไรเกือบแห้วแล้ว จะได้ไปป่นอยู่ โอเค ผมก็ต้องล่ำลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าโอกาสหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ